อ่าหวัดดีไหมเฮียง
สวัสดีจ้ะพ่อไหว
ครับผม
ครับ อืมโอ้ย ถามข่าวถามข่าวถึงน้องถุงเงินแหม
อ่า
อ่าเป็นจังไดหลังเทหลังเลขออกแล้วน้องถุงเงินไปอยู่จังได
น้องทงเงินก็ น้องทงเงินก็ไป อยู่กับไม่เฮี้ยงแหละที่แรก
โอ้
ก็ไม่เฮี้ยงแล้วมันเพิ่นก็เลยไปหายายเพิ่น
อืม
ไปหายายทุ่ม
เออ
หายายทุ่มแล้วมันเพิ่นก็ได้ได้เลขมาเพิ่นก็เลยว่าแม่แม่
เออเพิ่นไปเล่นอยู่กับยายทุ่มพุ่นน่ะ
เพิ่นไปเลยกับยายทุ่มไปหาพ่ออยู่
เอ้ เออเพิ่นมาหาพ่อไว้ตอนไหน
เพิ่นไปหาพ่อไว้เพิ่นว่าเพิ่นไปกินน้ำเพิ่นก็เลย ไปเล่นอยู่ด้นเติบอยู่
อ๋อ อืมอืม
เพิ่นเล่นจนละค่ำพุ่นล่ะเพิ่นยังได้ไป
เออ
เพิ่นว่าพ่ออยู่ห้องอยู่เพิ่นน่ะแม่เพิ่นน่ะ
เออ
เพิ่นว่าห้องก็อยู่หั่นล่ะ
เออ
พ่อมันนำพ่อก็เลยไปเล่นนำยายพักหนึงก็ยายไปเขียนเลขให้เบิ่งนายเพิ่นว่า
โอ้ยายทุ่มได้เลขละติ
เพิ่นให้หลานเพิ่นละตัว
เอออันอันงวดแรกเพิ่นให้อันถุงเงินมาตัวใดก่อนงวดที่แล้วไหม
งวดที่แล้วน่ะเพิ่นให้มา16กับ43
โอ้ แตกสองตัวล่าง
43เพิ่นให้16กับ43มา
เออกับบ่ได้เนี่ยอันอัน
เพิ่นก็เน้นให้แต่ 43 34กับ16
โอ้บ่ได้ลงให้ FC ตัวนี้ล่ะคือ 43กับ 16นี่ล่ะ
ก็บอกว่าให้ลงให้บ่ไว้ลงอยู่ก็บ่ลงให้บัญชีเพิ่นก็บ่ได้
เออว่าเลขมันหลายตัวโพดเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้
เพราะว่าเลขคันถุงเงินคันยายทุ่มมาให้นี่
ก็บ่ลง
เออ
ระวังดีๆเลยพี่น้อง
แม่น
ยายทุ่มมาไม่ตัวแดงจึงเครื่องเด้อ
คัน เออ แต่ว่ามีงวดก่อนนี่ก็สิบ่นำเพราะหยังเพราะยายทุ่มเอามาให้หันเลขเขียนเส้นหน้าผากไว้อัน 67กับอันเลขสามตัวอัน967เนาะ
อ่า อ๋อ
ก็เลยว่าอ้วนของยายทุ่มบ่มางวดนั้นก็เลยงวดที่สองมาบ่บ่บ่เขียนลงให้มันออกซ้ำ
โอ้ยนั่นแหละ
เขียนใส่ท้อง
เอองวด
เขียนใส่ท้องอะไรบัดนี้เขียนเขียนใส่ท้องมาได้สามตัว
เออ บาดนี้เขียนเททองมาให้ติ
เอา
เออเขียนใส่ท้องทงเงินมา
ว้าโต
ทงเงินว่าแม่แม่ว่าซั่นว่าเฮียงก็นอนอยู่ว่าเฮียงนอนอยู่เด้
เออ อืม
นอนอยู่บัดนี้
อืม
แม่แม่เพิ่นน่ะผู้ใดมาแม่อยู่ไสว่ากำลังจับอยู่
เออ เออ โอ
แม่แม่เพิ่นน่ะมันเพิ่นก็เลยว่าแม่แม่อันทงเงินได้อันเลขมาเพิ่นน่ะเฮียงก็เลยเบิ่งว่า
้
มันเป็นอีหยังคือจังเป็นสีแดงๆน้ำทอง
โอ
อีหยังนั้น้ เขียนมาแดงๆยายเขียนเลขให้เพิ่นว่า
เออ เออ
ยายเขียนเลขให้เป็นสีอันแดงๆเพิ่นน่ะ
เออ
มันเพิ่นก็เลยว่า เอ้าเลขก็ได้สีแดงๆมันเป็นยายเขียนใส่ทองให้สีแดงบ่ทองเงินเพิ่นเลยว่า
อืม
เพิ่นเพิ่นก็ว่า อันให้แม่เบิ่งเบิ่งเพิ่นว่ามันดินหมอคือหยังมันติดท้องเพิ่นว่า
อืม
มันยังติดท้องนำอันท้องของเงินเพิ่นว่า
อืม
มันเพิ่นก็เลยว่า อันให้แม่เบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
อ๋อ
เปิดไฟเบิ่งอันเปิดไฟเบิ่งเพิ่นเห็นเลขน้ำทองเพิ่นแหม
เออ
ครับ
เห็นเลขน้ำทองเอ้าถุงเงินมันเลขตัวนี้มันเลยว่าจั่งซี้
เออ
อืม
มันเลขแม่ตัวใดเพิ่นว่าผมบ่เห็นได้อยู่ในท้องเพิ่นน่ะ
เออ
โอ้
ท้องมันก็คนอ้วนเนาะ
เออ
คนอ้วนมันเพิ่นก็เบิ่งท้องเพิ่นบ่เห็นมันก็อยู่ข้างใต้ท้องเพิ่นมันอยู่ข้างใต้น่ะ
อืม
มันเฮียก็เลยว่านั่นเด้มันอยู่น้ำหอมบางหน้าอย่างเดียวลูกเขาเลยว่า
อืม อันฝันบ่คือบ่ฝันนี่
ผู้ใดเพิ่นว่าบางหน้าแม่ผมบ่เห็นเพิ่นว่ามันแม่สิเบิ่งเบิ่งเปิดไฟเบิ่งก็เลยว่าประมาณตีสี่นี่แหละนี่ถึงเมื่อ
โอ้โอ้ อันไม่เฮี้ยงบ่ได้ฝันตินี่
บ่ได้ฝันยังว่าเห็นจริงเล้ยยังว่า
โอ
โอ้
เพิ่นว่าถุงเงินเพิ่นไปเอามาน้ำยายเพิ่นยังว่า
อืม
ตัวนี้บ่ได้ฝันได้ของของเงิน
อืมอือๆ
อันนั้นมาให้สุด
ตีสี่
อืม
ๆตีสี่ลุกขึ้นมาเบิ่งอันบอกเพิ่นเห็นเลยกันท้องเพิ่นแล้วบัดนี้ก็เลยเบิ่งนาฬิกาว่าตีสี่
ครับ
อืม
ก็ก็เลยแม่แม่เพิ่นว่ายายเขียนเลขให้ผมตีหยังเพิ่นน่ะมันอยู่นำท้องยายเอาไปให้แม่มึงเด้อมึงง่ายเพิ่นน่ะเพิ่นทำเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ
อืม อืม อืมอืม
เพิ่นแต่บักหลาเพิ่นร้านเพิ่นน่ะง่ายเพิ่นน่ะครับครับเพิ่นน่ะผมจะไปให้แม่ผมกับพ่อเพิ่นน่ะ
เออ อืม อืม
มันก็เลยว่าเอาไปให้พ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ไปฮอดพ่อกับแม่มึงเด้อเพิ่นน่ะ
อืม
ครับครับเพิ่นน่ะมันก็ก็นายเฮียงเบิ่งมันก็เห็นเหล็กน้ำกอก
อืม เห็นตัวใดบัดนี้
เห็น เห็นแปดแปดหกสอง
แปดหกสอง
แปดหกสองน้ำทองเพิ่นน่ะ
แดงจะครึ่งเลยบ่
อย่างนี้คือน้ำทองเพิ่น
โอ
มันก็เห็น้คือบางหันบางเลขสิบหกกันละ
เออ
มันก็แล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาเฮียก็เห็นบ่ถนัดมันก็เห็นดีดีเบิ่งก็เลยว่าเบิ่งเลขนี่มันมันแล่นไปแล่นมาคือเลขอันเลขออกนำเลขหุ่นนั่นน่ะ
เออ
โอ้หมุนลืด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 
คือในหุ่นในโทรโทรทัศน์จังซี่นะ
เออ เออ
มันก็แล่นน้ำทองเพิ่นวับอยู่วับอยู่เปิดมันก็เห็นตัวแดงขึ้น มันก็แวบแวบอยู่
เออ
มันก็เลยเห็นน้ำทองเพิ่นมันก็เลยอ้าวของเงินอยู่ดีๆเบิ่งแม่สิเบิ่งมัน อันมันแล่นน้ำทองว่าซั่น
เออ เออ
มันก็แล่นวัดวัดอยู่เลขอันหุ่นน่ะ
เออ
แต่แต่นั่งเบิ่งอยู่ก็เปิดไฟมันบ่เห็นผมก็เลยเปิดไฟ มันก็แล่นมันตัวมันตัวมันสิออกนั่นมันขึ้นสีแดงเลยแดงน้ำทอง
อืมอืม
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เออมันนี้เขามันก็เลยว่าเลขล่างแต่ตัวเงินเลยว่าเลขล่างที่ย่าเขียนให้ก็เป็นละแม่เป็นเลขล่าง มันก็เป็นเลขแบบไทยเด็กหุ่นมันก็แล่นขึ้นมันก็เป็นเลขเก้าสอง
โอ้
เป็นจังซั่น
แปดหกสองแปดเก้าสองตัวเดียวกันตัวนี้
เดียวกันแล้ว
เลขของเงิน
เออ
เก้าสอง
เออเก้าสองหกสอง
รับไว้ให้เรียบร้อยเลย
เออ รับเรียบร้อยเลยบ่ยากเลย
ไปให้แค่น่ะ ดูสิเห็นแค่น่ะ มันคล้ายๆออกคือคือเลขหุ่นคือเฮาเบิ่งโทรทัศน์
เออเออมันมันไหลไปคือยังอยู่ในโทรทัศน์เนี่ย
มันไหลน้ำท้องขึ้นมันไหลน้ำอันคือเลขหุ่นมัน
โอ้
มันไหลน้ำท้องขึ้น มันไหล
อืม เออ เออ อืมมัน
มันไหลแบบหลับอยู่น้ำท้องขึ้น
เออ อืม โอ้ มันไหลไปคือยังงั้น
ไหลคือเลขหุ่นเฮานี่
โอ้ คือยังในโทรทัศน์มันไหล
แต่ถ้ามันสิหยุดมันก็หยุดจึกหยุดจึกให้เห็นนั่นน่ะสีแดง
เออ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  เออเออเออเข้าใจบัดนี้เข้าใจ
อัน
อืมเข้าใจแล้วมันไหลมันย้อนไปจังซั่นครับอีซี่ครับ เลขอยู่ในท้องน้องถุงเงินไปเอาเลขมากับยายทุ่มยายทุ่มเขียนใส่ท้องให้อืมแต่ว่ามันไหลมาทีละตัวตีมันไหลมาเป็นชุดเลย
ไปทุ่มมันจะให้จังซั่น เขียนไปให้หลานเพิ่น เออ มันก็ไหลไหลไหลขึ้นมันยามมันสิอ่อน มันสิอยู่มันก็หยุดจึกโลด
โอ้
ทั้งท้องเพิ่นน่ะ
อืม หยุดเทละตัวทีหยุดเทละสามตัวรถ
สามตัวเลยแล้วพร้อมกัน
หยุดพร้อมกันสามตัวเลย
ครับ
เออสองตัวมันก็ยึดยึดคือทั้งเด็กสองตัว
เออ
คือว่าอันมันออกมันเลขล่างเลขนั้น
เออเออเออ
สิเป็นแบบนั้น
อืมเออ
โอ้
แปดสองหกโอ้เป็นหกสองเออ
แปดหกสอง
เออ
เออ แล้วก็สองตัว
แล้วก็ สองตัวก็มี
สองตัวก็หกเก้า
ฮะ
เออ ตัวใดแท้สองตัวนั่นน่ะ
โอ้ โหผิด อันสองเก้า
เนี่ย
โอ้เก้าอันอันเก้าสองเราผิดออกผิด
โอ้ก็ว่าสันแม่นว่าอย่าให้ FC
อืม
ผู้ผ่านได้เมื่อยกันเลย
สับสนเด้อ เออ
ว่าหลุดปาก
ก็
เออ
บ่เนาะ
ผิด
อย่าหลุดปากเด้อ
บาดเนี่ย
ก็ผิดออกผิดหัวถือได้ออกออกตรงนั้นซะละ
FC เพิ่น สับ เออสับสนนี่เออ
เออ
เออ
เพิ่นแฮงงงๆอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ได้เพิ่นว่าไม่เฮี้ยงเว้ากลับไปกลับมาอยู่จนลืม จนว่าเว้าอีหยังว่าซั่นว่า
อ่า
อืมเราก็ไปก็มาอยู่
อืม
อืม
เมื่อยอยู่
แห่งว่าแปดหกสองเลขล่างสองตัว
ครับ
เก้าสอง
เก้าสองเห็นปะ
อืม
เออ มันมาหยุดจึกเลยวะตี
ถือว่าล่ะ ย่ำที่นี่
เห็นปะล่ะ
จะได้
มันมาหยุดจึกเลยวะตีอันเด็กเนี่ย
เออ เออ
โอ
ที่ทองต้รงนี้มันหยุดจึกหลด
เออ
สีแดง
โอ้
ไปคือที่ท้องฟ้านั่นน่ะแบบเดียวกันแต่ว่าตอนนี้มันเรียน
เออ เออ โอ
มันเรียนนั้นอ้ยู่น้ำมันตัวอันที่เฮียงเสียงของเฮียงน้ำเฮียงฟันน่ะมันอยู่น้ำมันนั้น
เออ
น้ำแบบสายลุง
โอ้อันตัว
โอ้
อัน เออ
ของเฮียงเห็นมันอยู่สายลุง
เออ เออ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 อันนี้เอออะ
ของทองเงินน่ะมันอยู่น้ำทอง
โอ
โอ้้
อืม
เออ
มันอยู่ในท้องมันก็เลยไหลอยู่หันในท้องหันละ
มันก็ไหลแบบว่าใครเด็กออกทีวีนั่นคือได้โทรทัศน์นั่น
อ่าอ่า
มันก็แล่น
เออ เออ เออ
แล่นคือเลขหุ่นนี่นะ
เออ โอ้ไม่เฮี้ยงเราเห็นคัก
มันแล่นคือเลขหุ่นก็นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งก็ว่ามันบ่เห็นหุ่งก็เลยเปิดไฟเบิ่ง
อืม อืม
เมื่อวานมันเห็นบอกเป็นอันเป็นกับแก่มาให้เด็กน้อยเห็นน่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่อยู่
เออ
ไฟสั่งเป็นกับแก่
เออ
หือ
มันอีจิกมันเห็นก่อนแดงครึ่งครึ่งตาแดงใส่อีจิก
เออ เออ
อีจิกกำลังนั่งกินข้าวอยู่ อันกับเฮียงนั่งอยู่บัดมันก็แดงครึ่งครึ่งก่อนก็เลยว่าว้ายเพิ่นว่าตัวน้อยเพิ่นน่ะ
เออ
ที่ยังตาแดงครึ่งครึ่งอันคือคนเพิ่นน่ะ
เออ
อันคือคนนี่เพิ่นว่าบุบบับบุบบับให้ให้ให้อันในจิกเห็นเพิ่นน่ะโอ้ยจิกย่านจิกไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
เออ อืม อืม
เฮ็ดให้จิกเห็นมันนี่
อืม
มันอีนวลมาอีกเฮียงก็เลยว่านวลนวลมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เบิ่งอีหยังทงเงินมาหาป้าน้อย
อืม
ทงเงินมาหาป้าน้อยมาเบิ่งนี่ว้ายอีนวลว่าน้องทงเงินตัวนี้ว่าซั่นว่า
อืม
น้องทงเงินตัวนี้อัน ตามแม่มาอันหลังบ้านบ่ลูกให้นวลวางสิครับครับเพิ่นน่ะนะเว้ากับเมียง
อืม เออ
ครับเพิ่นน่ะอีนวลบ่ได้ยินเด้แต่ว่าครับครับกับเมียงอยู่กัน
อืมอืม เออ
เออครับมันนวลก็เลย
อืม
บอกเลขน้องนวลแหน่
เออ
ทองเงินบอกเลขน้องนวลแหน่เดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นว่าเอานำแม่ผมเด้อเพิ่นว่า
อืม เออ
มันนี่อันนั้นแม่ผมเด้อผมให้แม่ผมแล้วเพิ่นว่า
โอ
มั้นมันก็เป็นกับแก่เนาะมันเขาเห็นเนาะ
อืม เออ
ตาแดงจึ้งครึ่งตัวเขาแม่
อืม
ก็ถ่ายรูปก็ให้เบิ่งอยู่เด้อ
ติ
ดำคืออยู่
อืมดำคือลืออยู่
ก็ดำตัวเพิ่นถ่ายเพิ่นขออยู่นำมันเพิ่นมาให้เขาเห็นเพิ่นมาให้อีนวลไปจิบเห็น
ติ อืม เออ เออ
มาฮอดอันทางบ้านเนาะว่าซั่นว่า
เออ
อีนวลว่าจั่งซี้
อืม อืมเห็นว่า อันเพิ่นเลขร้อยมาเอ่อเลขอยู่ในท้องเพิ่นแดงจังคือคือแปดหกสอง
อืม
เก้าสองเนาะ
เก้าสอง
อืม เอานี่ครับ FC ครับน้องถุงเงินมาให้แล้วครับ FC ครับอ่าไปเอาเลขลำไยทุ่มนะครับเด้ออันนี้ไปเอาเลขยังไยทุ่มมาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้
แปดหกสองกับเก้าสองล่าง มันตัวเดียวกันครับ FC ครับเก้าสองหกสอง
กลับไปพร้อมเรียบร้อยเลย
เอ่อเพิ่นกลับมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับเด้อ FC ครับผมอืมนี่ครับ โอ
เจ้าของแม่เฮียงนี่มั่นใจแรง
้ เออ
อันแรง
เอาเอาครับ FC ครับกะนี่คือเป็นของน้องถุงเงินเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะอืมสามตัวบนแปดหกสองสองตัวล่างเก้าสองครับ FC ครับอืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าเอาสิได้เอ่อเอาไปเสี่ยงหาหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนครับ FC ครับลอตเตอรี่ออกมากะ ไปหาหยิบจับไว้เนาะครับเนาะอ่ามักกระจัดขัดกระพานเด้อครับ เด้อของถุงเงินเพิ่นให้มาจังสี่นะครับเนาะ
เป็นแนวทาง เป็นแนวทางสิซื้อหลายสิซื้อพอพัง
อืมเป็นแนวทางไว้ ครับอืมอ่าสื่อพอฟังเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวอัน ฝันดีแล้วจะบอกอีกรอบนึงว่าที่เงินเพิ่นมาให้อีกย้ำ
แต่ว่าอ่าตัว โอ้ขั้นขั้นน้องถุงเงินมานี่ไม่เฮี้ยงที่โทรมาบอกรถบ่
แม่น
อืม
ตอนที่เงินก็อยู่
ครับ
มันอยู่อยู่บ้านบ่ได้มานำ
ครับผมเอาอ่าขอบคุณขอบคุณเอฟแม่เฮี้ยงหลาย ๆ ที่ให้แนวทางมาเนาะครับเนาะเป็นสื่อสารจากน้องถุงเงินมาฝากมาตอนกับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอ่าตามที่รอคอยมาครับ FC ครับอืม
เอ้ยน้องเงินมันพอกันตัว
ครับฟังให้คักเด้อครับเด้อ FC ครับเพราะว่าบางครั้งนี่น้องถุงเงินมาบอกโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นที่มาย้ำตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับผมเอาขอบคุณขอบคุณ FC ที่ติดตามชมคลิปน้องถุงเงินมาทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ
ผม
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
ผมสวัสดีครับ